การเลี่ยมแบบเก็บห่วงไว้นะครับ เราก็วาดพระปกติ วาดครอบมาบนห่วงเลย ให้มันเหลือพื้นที่ตอนเราใส่ จะเป็นแบบนี้นะครับ เว้าไว้ เพื่อเราจะใส่ห่วง แล้วเราก็ทำตัวนี้มานะครับ บากตรงนี้ไว้เพื่อให้ห่วงลงไปได้ เวลาเราวางพระไปพระมันก็จะไม่กระดก ให้ห่วงเข้าไปอยู่ในรูได้ แล้วเราก็ลนไฟเข้าแขนปกตินะครับ ลนไฟเข้าแขน ลนพระเข้าไป แล้วก็บล็อก ให้เราทำเป็นทรงหยดน้ำนะครับ บล็อกแบบนี้ เวลาเราเดินฝาหน้าเราก็จะครอบอยู่บนห่วงพอดี ที่เหลือก็เลี่ยมเลย เหรียญทั่วไปนะครับ